Jack it up.
มาแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับผมมาอีกตัวแล้ว เฮ้ยระวังระวังเออเดินเดินมา ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Standing Freedom กันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะโอ้โหวันนี้ครับมีความภูมิใจนำเสนอมากๆครับผมวันนี้ครับผมพามาที่อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับผมจังหวัดราชบุรีครับและแน่นอนครับ มาที่นี่ทั้งทีครับก็เข้าคอนเซปต์ของ Standing Freedom ของเราเลยครับผมก็คือเที่ยวกางเต็นท์ตกปลาครับผม วันนี้ครับเราจัดตามคอนเซปต์ของช่องของเรานี่ครบทั้งสามอย่างเลยครับนะเที่ยวกางเต็นท์ตกปลาครับแล้ววันนี้ครับผมก็มาถึงนะเดินทางมาตั้งแต่เช้าครับวันนี้ผมก็มาถึงตอนเจ็ดโมงนะแล้วก็ทำคันเบ็ดเรียบร้อยครับผมเดี๋ยว ตอนเช้านี้จะมีผมคนเดียวก่อนนะแล้วก็ตอนบ่ายๆนี่จะมีน้องๆมาสมทบด้วย นะครับผมจะมี สองสาม คนที่จะมา คาดว่านะครับ <laughs> แต่ปกติก็ฉายเดี่ยวนั่นแหละครับผมก่อนที่ผมมาก็มีน้านะครับผมนะมาก่อนแล้วท่านหนึ่งนะครับยังไม่มีใครมานะมันเช้าเกินน้าก็ผมเห็นนะได้ปลานิลไซส์สวยเลยแล้วก็ยี่สกนะลากโอ้โหเสียงหวานมากเลยครับแต่ว่ามันหลุดนะครับผมเห็นคันไม้คันมือครับอ่ะ นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันบ้าง ดูครับว่าเหยื่อเหยื่อหมักที่เราหมักมาเนี่ย จะใช้ได้ผลไหมนะหมักกล้วยครับเราผมเรานะกล้วยแล้วก็มะขวิดครับนะอ่อนๆนะครับ โอเค ไปเลยดีกว่า ตกปลาก่อนนะเดี๋ยวค่อย บ่ายๆแก่ๆค่อยกางเต็นท์กันนะครับผมไปครับผมไปเลย ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงตรงแล้วนะ ก็ยังเงียบครับผม ยังเงียบเลยมีต่อทีเดียวเองครับแล้วก็หายไปเลย นะครับแล้วก็ของ น้าเจ้าถิ่นนะครับด้านนั้นก็คือ ตั้งแต่เช้านะปลาเข้าแต่เช้าแต่ว่าตอนนี้ก็คือเงียบเหมือนกันครับผมเงียบทั้งคู่แหละนะ เออ คอยดูครับว่าลอกเราจะลั่นตอนไหนนะ ก็ชมวิวไปก่อนครับผมนะ ตัวแรกมาแล้วครับผมเพื่อนๆ ไหนสวยครับ ยอดครับ มาแล้วนึง ยี่สกป่ะครับ ยี่สกเทศป่ะ ว่าแล้ววะต้องโดนว่าเงียบๆแต่มันก็เงียบเกิน ตั้งแต่ เก้าโมงผมเหวี่ยงไปครับเงียบพี่เขาก็เงียบ เงียบทั้งคู่เลย เก้าคันสิบคันเงียบให้มันรู้ไปอะเนาะ
นอนนี่เลยไหมครับเนี่ย
นอนนี่ครับผมนอนนี่ครับเดี๋ยวมีน้องตามมาสมทบอีกครับ โอ้โห
เอ้ยหมานหมาน
ลูกพี่กระทะธรรมดานี่เข้าเข้าไม่พอแล้วเนี่ยตัวนี้
โอ้
โอ้ไม่สามโลแล้วสองโลกว่ามั้งเนี่ย
โอ้น่าจะสองโลกว่าครับ
สองอัพอ่ะ
สองน่าจะมี
เนาะอ้วนด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โห เฮ้ยปลาเข้าแล้วพี่คืนนี้มาเพิ่มม่านเยอะพี่ ถ่ายเขาดูหน่อยว่าใหญ่จริง แบนเลยอะ เทียบกับกระป๋องเล็กกว่ากระป๋องหน่อยเดียวอะ
พอนั่นเลยอ่ะ
เออเห็นปลานิลตัวใหญ่ขนาดนี้
เคยเห็นพี่แต่มันไม่ค่อยมีไง
ที่เขื่อนศรีอ่ะ
อ
ตาย
มาอีกตัวแล้วครับนะนะเพื่อนๆ
ืม
โอ้โห
เอาละ
ห้วยไม้เต็งครับราชบุรีครับผม โอ้โห
กิโลได้พี่ตัวนี้
น่าจะสองโลครับมีสองโลครับเนี่ย โอ้โห
สองโลใช่ไหม
มาใกล้ไหมลูกเข้ากล้องไหมเข้ากล้องไหมอ่าแล้วไปดูตามดู YouTube นะลูกนะ นะโอ้โหใหญ่ไหม โอ้โหใหญ่จริง ยอดครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะปลาก็เข้ารัวๆเลยครับตอนประมาณสักบ่ายโมงนะเพราะว่าน้าทางนั้นก็เข้าครับแล้วนี้ทางผมก็เข้ามาเหมือนกัน ก็เป็นปลานิลครับผมนะคราวนี้ได้ปลานิลตัวแรกได้ยี่สกเทศใช่ไหมนี่ปลานิลตัวไซส์สองโลกว่าครับผม มา เดี๋ยวมาดูต่อครับผมว่า จะได้ไหมนะตอนนี้ก็กำลังจะบ่ายสองเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อใหม่ แล้วจะดูครับว่า มันจะเป็นยังไง จะจะยังหมานอยู่ไหมนะแต่ว่าผมมานี่ผมผมถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมได้นางฟ้าตัวสองโลกว่านะผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ได้ยี่สกครับผมก็ตามความเป้าหมายครับผมที่ตั้งใจไว้อยากได้ยี่สกนะครับแล้วก็ปลานิลเพราะว่าที่เนี่ยจะมีปลานิลเยอะครับผมแล้วก็ยี่สกเทศแล้วก็ยี่สกไทยนะก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะเข้านะเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น อ่าแบบอืมมันมันค่อนข้างที่จะ เป็นมีผู้คนพลุกพล่านนะผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้หรอก นะ แต่ก็ไม่รู้ครับหมานด้วยเฮงด้วยฟุกด้วยครับผม นะขอให้ได้คุยบ้างครับผม อี พี นี้ <laughs> ครับผมเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูครับทั้งคืนนี้เป็นยังไงมีกำลังใจครับผมเดี๋ยวเราค้างคืนที่นี่นะครับคืนนี้ ครับ Standing Freedom ครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับ สุดยอดครับ โบ้ของใหญ่แล้วโบ้ สองคันก็ยังติดอีกนะ นินวะ โอ้ โล ไหมหรือไม่ก็แปดขีดอะต้องมี นะต้องมีนะครับนะประมาณแปดขีดใช่ไหม ได้อีกแล้วครับวันนี้ครับโอ้โหเต้เต้ Standing Freedom ครับผมอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับหมานจริงมา มาเที่ยวกันครับผม มาเที่ยวกัน
มาสู้เลยมา มา โอ้ย้
โอ อันนี้อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ไอ้เน่า ไอ้นี่ครับ ไอ้ซอยหลัง อ่ะทอดก็ไปไป
ปลาสร้อยเหรอครับผม
ไม่ค่อยอยากได้นะ เก็บด้วยถ้ากินแบบนี้ เก็บกล้องคันแรก
นี่ครับหมายนี้หมานมากๆเลยครับผมเท่าที่ผมดูนะโอ้โหไม่ทันได้พักสักทีแล้วครับผม หมายนี้สุดยอด นะครับน้านี่ นะ
ตั้งแต่เช้าแล้วครับหลุด
อืมนี่ครับ ใช้เหยื่ออะไรเนี่ยครับน้าอันนี้
หลายอย่างครับเป็นเหยื่อหมัก
อืม
เป็นเยอะมากครับ
อืมครับผม สุดยอดครับอย่างหมานเลยตรงนี้อย่างหมานเลยครับ อืมแล้วตีตีไม่ไกลด้วยนะ โอ้หมานจริงหมานจริง
เฮ้ย
ครับผมเมื่อกี้ก็ ขาดครับผม นะลาก สู้ได้สักพักหนึ่งครับ เห็นไหม เบ็ดขาดเนาะ ก็ <sighs> เอาใหม่ครับเอาใหม่ เดี๋ยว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 ขยงก็มา
แพ็คคู่แพ็คคู่
โอ้ตอนเย็นปลา ปลาเข้าครับปลาปลาเล็กครับผมปลาเล็ก ตะเพียนแน่เลยผมว่า โบปั้นเหยื่อไม่ทันแน่โบ เฮ้ยตัว ได้อยู่นะ นินโอ้ตะเพียนมีไซส์ครับผม มีไซส์อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห ได้ได้ ก็ มาถึงอาหารเย็นครับผมนะก็ง่ายๆครับผมหมูย่าง นะ นี่ แม่ของผักส่วนปลาครับผมเดี๋ยว เราไว้ทำพรุ่งนี้เนาะ ก็เพราะว่าเราอยู่สองคนครับปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงเรากินกันไม่หมดหรอกครับผมนะเรามีเตาแก๊สอยู่ถ้าต้มยำก็ต้มได้นะเครื่องเราก็มีแล้ว แต่ว่าขอกินง่ายๆแล้วกันเนาะแล้วก็ตกปลาต่อคืนนี้ครับผมนะเดี๋ยวจะลองเล่นปลากด ปลา พวกนี้ดูบ้างครับผม นะเราเตรียมเหยื่อปลากดมา โอเคครับผม ไป เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินข้าวดีกว่า สองคนครับ ทำกินไม่เยอะ มันกินไม่หมดนะ ติดดิ เฮ้ยดึงขนาดนั้นไม่ติดได้ไงอ่ะโบ ติดเออ โอ้ยเฮียดึงยังกับปรากฏกู ตะเพียนครับผมตะเพียนครับนาโบครับ โอ้มือกล้องของพี่โบ โอ้โหกระโดด โบส่งไฟโบ นิน ต้องนินแล้วล่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
อะไรวะ กด ไง <laughs> แดกทุกอย่างไอ้เหี้ยเหยื่อกูแน่นอนจริง กดครับกดตัวแรกมาแล้วสุดยอดครับผม ตอนนี้ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ครับผมประมาณสักตีสองกว่าครับนี่ครับมาดูนี่ ยีสกไทย โอ้ สะดุ้งเลยครับ นอนกันหมดแล้วนะครับเนี่ย พอนอนกันหมดแล้วทีนี้มันก็ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก ได้ยินป่ะโบ โอ้โห ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เทศก็ได้ไทยก็มาครับผม โหดูจะหลุดอยู่แล้วโบดู จะหลุดอยู่แล้วอ่ะ โอ้โหโบ โห อ้า ตัวเท่าแขนเลยครับผมนี่เขาว่าตัวเท่าแขนมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ ดูดูครับตัวเท่าแขน มันกล้องหน้าจอมันดับไปเห็นไหมครับ ว้าวสำเร็จครับ ห้วยไม้เต็งครับ จังหวัดราชบุรีครับผม อ๋อ ดึกก็มาปีศาจ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันที่สองครับผม เช้าวันอาทิตย์นะ ก็ ผลงานเมื่อคืนครับ ผมอาจจะได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะ แต่ว่า ช่วงตีสองครับ นะ ก็ได้ยี่สกไทยมาตัวหนึ่ง นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปก็ ตอนเช้านี้ครับผม ก็มาเริ่มกันต่อนะ เจ็ดโมงครึ่ง อากาศเย็นเลยทีเดียวครับผม นะครับ ยี่สิบสี่องศา ยี่สิบห้าองศาได้ ห้วยไม้เต็งครับ บรรยากาศดีครับ memory นะครับผม memory มันจะเต็มแล้วนะ ต่อไปนี้ผมอาจจะ ไม่ได้ถ่ายตลอดนะครับ เพื่อนๆนะนะ คือผมต้องสงวน memory ไว้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาถ่ายข้อมูลไว้นะ ยังไงก็ขอประทานอภัยเพื่อนๆ พี่ๆนาๆด้วยนะครับผม อาจจะดูได้ไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะ แต่สัญญาครับ ถ้าว่าถ้าปลากินแล้วเนี่ย จะกดอัดให้ดูครับผม จะพยายาม นะครับผม ก็เดี๋ยวไป ดูกันต่อเลยครับผม มาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับผม มาอีกตัวแล้ว ต้องอยู่ ต้องอยู่ ต้องอยู่ดิ มันลากไปขนาดนั้น เอ้า ดึงคันนี้แหละ อ๋อ มาแล้วครับนาโบนาโบ นาโบ เล่นของใหญ่ทริป <laughs> ทริปนี้ตัวแรกครับผม มาว่ะ มาว่ะ ไม่ล็อก ไม่ล็อก งัดให้ลอยไว้ มา เดินเข้ามา เดิน เดินกลับมาว่ามา เดินถอยหลังมา มา เดินมา เฮ้ย ระวัง ระวัง เออ เดิน เดินมา ลากลากมาเลยลากมาเลย ยี่สกยี่สก โอ้โหยี่สกไทยสองตัวเลยเว้ย ระวังเบ็ดสะบัดนะโอ๊ต โอ้ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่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  ไงอะคนตกไม่ได้โชว์คนโชว์ไม่ได้ตกสุดยอดจวด นี่ครับชมหน้าครับนี่นะโบครับโอ้โห ครับผมพี่ๆเพื่อนๆนานาครับตอนนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายของ Standing Freedom แล้วครับสำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งครับผมวันนี้ ก็ได้ตอนเช้าก็ได้ยี่สกไทยนะครับผมมาตัวเดียวนะ แล้วก็นอกนั้นก็เงียบเลยครับผมเงียบทั้งวันเลยทีเดียวปลาไม่เข้าเลยครับผมนะตอนนี้ก็ จะสี่โมงแล้วนะเดี๋ยวเราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วแหละนะครับเก็บข้าวเก็บของอีก โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูปลาเลยดีกว่านะเดี๋ยวมาดู
ผมเนี่ยเอาใส่ถุงโลด
เนี่ยครับน้องโบก็ได้ยี่สกนะครับผมนะ สรุปเลยทริปนี้นะครับผมก็ได้ ปลานิลนะไซส์สองโลกว่าตัวหนึ่งไซส์โลตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมน็อกน้ำแข็งแล้วส่วนที่เหลือครับก็จะมียี่สกไทยสองนะตัวก็ต้องมีโลครับผมนะสองตัวยี่สกเทศหนึ่งนะนอกนั้นก็ นะครับปลากด นะครับผม ไปแล้วครับทริปนี้นะ ห้วยไม้เต็งจังหวัดราชบุรีครับผม เที่ยวกางเต็นท์ตกปลาครับ Standing Freedom ครับผมถ้ายังไงก็ เพื่อนๆก็มาลองตั้งแคมป์ตกปลาดูนะน่าตกปลาเลยครับหมายนี้โอเคไปหมดเวลาแล้วครับกลับกรุงเทพกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย